รายการต่อไปเป็นกบ200ของน้องกู๊ดชัญญาพานเฟืองนะครับรายการมาตินครับนะครับปี 2568 นะครับอยู่ลู่ที่7นะครับยังไม่เคยว่ายกบ200เลยครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกของกบ200นะครับ อายุ12ปีแล้วนะครับปีนี้แต่อายุจริงยังไม่ถึงนะครับอายุ11ขวบเศษๆเองนะครับน้องกู๊ดเกิดปลายปีนะครับเพราะฉะนั้นมาดูกันครับว่ากบ200กลุ่ม3น้องกู๊ดจะทำเวลาเท่าไหร่นะครับ สำหรับลู่ที่8นี่เป็นกัญญาภัครินทร์นะครับเพิ่งสังเกตเห็นนะครับกัญญาภัครินทร์นี่เป็นตัวกบนะครับคนนี้ว่ายกบดีมากนะครับอายุรุ่นเดียวกับน้องกู๊ดนะครับอายุ11ขวบ12ขวบแล้วนะครับปีนี้เท่ากันครับ สำหรับสถิติของรายการนี้อยู่ที่2นาที54.77นะครับ25477นะครับ มาดูกันครับกบ200น้องกู๊ดชัญญาพานเฟืองครับจะว่ายยังไงไม่เคยว่ายครับ ครั้งแรกของกบ200ครับ อยู่ลู่ที่7ชุดสีแดงนะครับหมวกสีขาว ออกตัวแล้วครับ กบ200ต้อง ดูกำลังให้ดีนะครับเพราะว่ามันใช้ระยะเยอะนะครับน้องกู๊ดค่อนข้างที่จะแทงถี่ไปหรือเปล่าครับแต่ก็ดูครับ เพราะว่าระยะมันถึง200นะครับต้องใช้พลังเยอะพอสมควรนะครับ ต้องดูกันปลายๆด้วยครับ ว่าพลังน้องกู๊ดจะพอไหมนะครับสำหรับกบ200นะครับ กลับตัวอยู่ที่37 50 เมตรผ่านไปตามมาด้วยกัญญาภัครินทร์นะครับกัญญาภัครินทร์นี้ก็เป็นมือกบนะครับ ดูกันยาวๆครับ สโตรกยาวๆครับกัญญาภัครินทร์ตามมาติดๆครับ รู้สึกจะแทงไหลมาเรื่อยๆครับน้องกู๊ดจะแทงเบาลงแล้วครับกัญญาภัครินทร์แทงไหลกว่าครับเริ่มแทงไหลมาเรื่อยๆครับตามมาเรื่อยๆครับ ครับ บี้กันแล้วนะครับสองคนกัญญาภัครินทร์นี่ก็ว่ายกบดีมากนะครับคนนี้ว่ายกบดีมากครับ กลับตัวพร้อมกันครับ121ครับ100 เมตร เหมือนกัญญาภัครินทร์จะขึ้นนำมานิดหน่อยครับ น้องกู๊ดตามมาครับ กบครั้งแรกของน้องกู๊ดชัญญาพานเฟืองครับ ไม่เป็นไรครับเราว่ายังไงแล้วเราก็ไปปรับแก้กันครับเราก็ไปปรับแก้กันครับ เราก็ไปปรับแก้ครับ เพราะเป็นการว่ายครั้งแรกของน้องกู๊ดนะครับ บี้กันไป2คนนะครับกับกัญญาภัครินทร์ครับเหลือ50เมตรสุดท้ายนะครับ กลับตัวพร้อมกันอีกแล้วครับ กัญญาภัครินทร์จะกลับก่อนนะครับ20545เหลือ50เมตรสุดท้ายครับ50เมตรสุดท้ายครับ กัญญาภัครินทร์เหมือนจะนำขึ้นมาเหลื่อมๆครับ น้องกูตามนิดหน่อยครับ น้องกู๊ดเอาไงครับ ตามกัญญาภัครินทร์อยู่เกือบ1ช่วงตัวแล้วครับ กัญญาภัครินทร์คนนี้ว่ายดีจริงๆครับกบ200ของเขาครับ โอ้โหยอดเยี่ยมมากครับกัญญาภัครินทร์ครับเข้าไปแล้วครับอยู่ที่246ครับน้องกู๊ดเข้าไปเป็นอันดับ2ครับ249ครับ24941ครับ เป็นการว่ายครั้งแรกของน้องกู๊ดชัญญาพานเฟืองครับไม่เป็นไรครับ ทำดีแล้วครับทำดีแล้วครับเดี๋ยวค่อยมาปรับแก้กันใหม่ครับไม่เป็นไรครับเปิด แรงไปหน่อยครับ